The Rsiam Presented by HILUX REVO สนับสนุนหลักโดย HILUX REVO ร่วมด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผมอ่ะมาเจอเราสองคนครับ ผมจ๊อบจี้ครับผม
และผมเก่งกี้ครับ
แน่นอนนะครับ นี่คือปฏิบัติการทั่วไทยตามหาศิลปินหน้าใหม่ สู่สังกัดค่ายเพลงอาร์สยามนะครับใน
ครับ
The Rsiam Presented by HILUX REVO
HILUX นะโปรเจกต์นี้ต้องบอกว่าสุดยอดมาก ๆ จริง ๆ เลยนะครับ เงินรางวัลรวมมูลค่านับล้านบาทกันเลยครับ
ครับผม มหาศาล
ผู้ชนะนะฮะนอกจากจะได้เป็นศิลปินอาร์สยามแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังจะได้รถกระบะ HILUX REVO คันนี้ไปด้วยนะครับ
หนึ่งคัน
เป็นเจ้าของกันเลยนะฮะไม่พอเท่านั้นครับ
ใช่
เงินรางวัลอีก หนึ่งแสนบาทนะครับนะฮะซึ่งเราก็จะไปตามหาดาวดวงใหม่กันนะครับ
โอ้โห สุดยอด นะ
ทั่วประเทศครับ
แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลนั่นเองในรอบของการแสดงสดเนี่ยนะฮะนักร้องที่เข้ารอบมาทั้งหมด
ครับ
สิบสาม ท่าน เขาก็จะมีเทรนเนอร์เป็นศิลปินทั้งสามคนเนี่ยนะฮะมาคอยดูแลกันด้วย
ครับ อ่าใช่ ถูกต้อง มีใครบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นพี่ณัฏฐ์ กิตติสาร อาร์สยาม
ครับ
อุ้ม กศิญา อาร์สยาม
ครับ
แล้วก็น้องลูกตาล อาร์สยามด้วยที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราก็ได้เห็นนักร้องคนสุดท้ายนะคนที่สี่ทีมของน้องลูกตาลไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ทีมของพี่ณัฏฐ์ กิตติสาร อาร์สยามคนที่สี่ได้เห็นไปแล้ว
คนที่สี่ ครับ
วันนี้ครับเราจะมาดูกันนะฮะนักร้องผู้เข้าประกวดเนี่ยคนสุดท้าย
ครับ
ทีมของพี่ณัฏฐ์ กิตติสาร อาร์สยามแล้วก็อุ้มกศิญา
คนสุดท้ายนะ
อาร์สยามถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในนี่นะห้องพักศิลปินเนี่ยเขาอยู่ในนี้
ต้องต้องย่องไหม
ไม่ต้องย่องไปได้เลยไปเลยครับตามมาเลยครับผมนี่ครับแล้วคนสุดท้ายของพี่นี่แนะนำหน่อยซิเขาคือใคร
ไปเลยนะ ไปครับ อืม
น้องคนนี้เป็นเป็นเขาเรียกเป็นนักวิชาการสาธารณสุขด้วยนะ
อ่าโอ้โห
เป็นคนเป็นคนเหนือเหมือนกันแล้วกันสำเนียงไม่ต้องพูดถึงเหนือนี่ชัดเจนเป๊ะ
อ่า ชัดเจน
กลางทองแดง
เหนือจะทองแดงได้ไง
เนี่ยหรือตายอ่ะ
เออ
อ่ะทีนี้ผมก็เลยเลือกเลือกของเพลงของศิลปินเหนือเพื่อจะเข้าร่องปากคนเหนือเหมือนกัน
อ่า
ครับ
กับเพลงที่มีชื่อว่า
ผมเลือกเพลง ดาวกลางดิน
น้องเขาชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องชื่อเอ่อน้องเอี่ยว
น้องเอี่ยว
ใช่ครับ
เอี่ยว
อื
น้องเอี่ยวเพราะอีกอย่างหนึ่งนะตัวเองเป็นคนเสียงนุ่มอยู่แล้ว
ม
ตัวเองคือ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 
อ่า
คือผมอะผมอะผมอะ
พี่เองอืม
อ่า
ผมเป็นคนเสียงนุ่มๆอบอุ่น
ครับ
ก็น้องเขาได้เพลงนี้มาคิดว่าน่าจะตรงกับน้องเขาด้วยและน้ำ
อ่า
อ๋อ
เสียงน้องเขาเขาเขาให้ด้วย
ครับ
ครับ
เพื่อที่จะไปฆ่าคนอื่นเขาได้สบายสบาย
อื
โอ้โหระวังตำรวจจับนะฮะ
ม
ไม่ฆ่าในการเพลง
ไม่ได้ฆ่าแบบนั้น
ครับผม
น้องเอ๋ยก่อนเคยให้สัญญาพี่ใต้เงาจันทร์ริมนาทีว่าคนดีจะไม่มีสอง
ถือว่าใช้ได้อารมณ์ในการร้องท่อนฮุกเพลงเนี้ยน้องเนี่ยประมาณนี้เพราะตัวเองเสียงถึงแต่พี่ไม่ถึงหรอกแต่ว่าการร้องอารมณ์มีส่วนสำคัญมากเอื้อนบางทียังผิดโน้ตขออารมณ์อีกนิดนึงอารมณ์เหมือนกับบอกให้เขารู้ว่าเราเศร้าๆอย่างเงี้ยนะ
และนี่คือหนุ่มเอี่ยวหรือชื่อจริงนายอนุชารักสนิทเห็นใส่แว่นอย่างนี้ก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะหนุ่มเอี่ยวเป็นนักวิชาการสาธารณสุขที่กรมอนามัยในจังหวัดลำปางครับแต่ได้ฟังคอมเมนต์จากพี่ณัฏฐ์ กิตติสารอาร์สยามแล้วก็ต้องมีข้อที่ต้องปรับปรุงอีกหลายข้อเลยแหละครับแต่งานนี้หนุ่มเอี่ยวบอกว่าสู้ตายครับ เห็นฝีไม้ลายมือของน้องอุ้มในการเทรนเนอร์ไปแล้วสามคน
ก็เรียกได้ว่าแต่ละคนนี่เจ๋งทั้งนั้น
เจ๋งมาก
อืม
เหลือคนสุดท้ายนะ
คือเหมือนเป็นนักร้องอาชีพมาเลย
ถูกต้องคนสุดท้ายในทีม
คนสุดท้ายในทีมนะคะบอกเลยว่าเรามาที่เชียงใหม่
อ่า
เราก็ต้องได้ตัวแทนของเชียงใหม่นะคะชื่อน้องดนค่ะ
น้องดน
ได้ได้คุยกับน้องได้ถามว่าเออน้องประกวดอะไรมาเยอะไหม
ครับ
น้องก็บอกว่าคือน้องก็ประกวดตามเวทีต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละที่สำคัญน้องถนัดเพลงสากลด้วยแต่วันนี้นำเพลงลูกทุ่ง
ในเพลงที่มีชื่อว่า
นางฟ้าลืมดอย
นางฟ้าลืมดอย เพลินกับไฟแสงสี ความใจอ้ายคำนี้ว่าเจ้าไปเป็นนางฟ้าโนบรา
เห็นกล้องปุ๊บเล่นกับกล้องได้เลยคือเหมือนเหมือนตอนเนี้ยเราเป็นศิลปินแล้วคิดว่าตัวเองเป็นศิลปินแล้วทำยังไงให้แบบ นี่คือคนสวยของเราให้คนดูเราแล้วแบบมีความสุข เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดแบบยืนเกร็งอย่างเงี้ยคนดูที่ที่เขาดูเราเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเกร็งไปด้วย
แม่น้องอุ้มครับน้องโดนเข้าอายุแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นยังเป็นนักเรียนชั้นม ห้า ที่โรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพที่จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละครับประสบการณ์ยังน้อยอยู่และยิ่งมาอยู่ใกล้โค้ชสาวสวยอย่างน้องอุ้มกศิญาอาร์สยามเป็นใครก็เกรงทั้งนั้นแหละครับเพื่อให้ถึงฝันยังไงก็ต้องปรับปรุงเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับน้องโดน แทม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 โอ้โห สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่หนุ่มรูปหล่อเลยมีนามว่าน้องเอี่ยวพี่นัท
ครับ
ตอนแรกเขาใส่แว่นเลยนะแบบเด็กเรียนเด็กเนิร์ดเลย
ใช่ครับเขาเขาเขาทำงานอยู่เกี่ยวกับสาธารณสุขอะครับ
อืม
เหมือนกับเหมือนหมอเหมือนหมอใช่ป่ะต้องใส่แว่น
พี่นัทเนี่ยเขาแนะนำอะไรเราบ้าง
เยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดของการลูกเอื้อนนะครับการร้องเพลงเรื่องของบุคลิกครับ
เพลงนี้มันมีความเด่นตรงที่ว่าลูกเอื้อนอักขระจังหวะการลงอารมณ์ในในในการใส่ในเพลงเนี่ยเยอะมากเออแล้วก็เป็นเพลงที่ถ้าเกิดว่าถ้าร้องผ่านนี่คือเกิดเลยนะ
ตอนนี้มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้ผมพกความมั่นใจมาจากลำปางเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้ยน้องคนนี้ชื่ออะไรน้องคนนี้
น้องเอี่ยวน้องเอี่ยว
น้องเอี่ยว
เอี่ยวน้องเอี่ยวนี่เสียงเขาหวานมากครับเสียงเขาหวาน
ด้วยนะ
ก็ก็เลือกเพลงให้กับเข้ากับเสียงเขา
มาในเพลงดาวกลางดิน
สวัสดีครับ ดาวกลางดินเจ้ากลับคืนทินหรือยัง ดาวดวงน้อยยังคอยหวังเป็นดาวเด่นดัง ในเมืองกรุง ลืมนาลาทินว่าเกิดกลางดินกลิ่นโคลนฟุ้ง ไฟเป็นหงทิ้งดงทิ้งทุ่ง ระวังดาวรุ่ง น้ำตาริน น้องเอ๋ยก่อนเคยให้สัญญาพี่ใต้เงาจันทร์ริมนาทีว่าคนดีจะไม่มีสอง เปลี่ยนใจไปแล้วหรือไรเนื้อทองอวยชัยให้ น้องสู่ห้องหอทองของคนหลวง
น้องโดนนี่โอ้โหเป็นไงหล่อเลยอะตอนวันออดิชันตอนมานี่แต่งตัวแบบสบายๆมาเสื้อยืด
โอ้ ใช่เสื้อยืดเกงย
เสื้อยืดกางเกงยีนไป
กางเกง สบายๆอืมแต่พอตอนนี้ดูดิมาใส่สูทเห็นไหมฮะ
ีน กลายเป็นผู้ชายอบอุ่นไปเลย
พี่อุ้มเนี่ยเขามาแนะนำเราเนี่ยเขาบอกว่ายังไงบ้าง
ก็บอกว่าให้ให้ให้ relax นะครับให้
ไงบ้าง
คือคือเวลาน้องจะผายมือออกแต่ละทีน้องจะ
ออกเกรง
คือคือจะเกรงอย่างเงี้ยค่ะคือจะออกตอนไหนคือเหมือนเหมือนนับเอาไว้ว่าอ่ะร้องเท่านี้แล้วค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
ระวังตะคริว
มันเลยดูไม่เป็นธรรมชาติใช่ไหม
<laughs> มันเลยดูไม่เป็นธรรมชาติ
ตอนนี้พร้อมมากมายขนาดไหนโดน
ก็ซ้อมทั้งวันทั้งคืนพร้อม
พอไหมคะ
ทั้งวันทั้งคืนโอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
นำเสนอเลยดีกว่าเป็นใครดีชื่ออะไรชื่อเล่นชื่อเล่น
น้องดนค่ะ
นะครับขอเสียงปรบมือกับนายนฤดลใจบุญหรือว่าน้องโดนนะครับมาในเพลง
นางฟ้าลืมดอย
นางฟ้าลืมดอย
สวัสดีครับ บนดอยมันเงียบเหงา ไม่มีนางฟ้าประดับดอย อายก็หลงเฝ้าคอยคำสัญญาที่น้องฮือไว้ ดอกไม้งามยามหนาวบ่มีสาวบ้านเหนือเคียงกาย ทิ้งบ้านนาจากไกล ไปทำงานอยู่ในเมืองกรุง นางฟ้าลงลืมดอยน้องคงเพลินกับไฟแสงสี ข่าวจากอ้ายคำมีว่าเจ้าไปเป็นนางฟ้าโนบรา มีแต่คนชื่นชม น้องคงหลงคารมวาจา ที่น้องคงลืมสัญญา ที่ฮือไว้กับอ้ายบนดอย
โอ้โห
เนี่ยคนยืนคู่กับรถดีๆยังไงมันก็ดูเท่ฮะ
โอ้นี่ดูแบบว่าเตะเลยนะฮะ
แน่นอน
ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะฮะสำหรับนักร้องทั้ง
ครับ
สิบสาม ท่านนะฮะ
ใช่แล้วครับ
ของทีมของลูกตาลอาร์สยามนะทีมของพี่ณัฏฐ์
อืม
กิตติสาร อาร์สยามแล้วก็ทีมของอุ้ม
ครับ
กศิญา อาร์สยามนะครับ
ถูกต้อง
ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยที่เราได้เห็นเนี่ยนะฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะคุณเก่งนะเสียงดีกันมากๆเลยทีเดียว
อืมถูกต้อง ครั้งหน้าเนี่ยนะครับเราจะได้ทราบผลอย่างแน่นอนเลยนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบ สาม คนนะฮะสามคนแรกเลยนะที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศกันที่กรุงเทพ
ครับ แล้วก็รายการ The Rsiam Presented by HILUX REVO
รีโว
วันนี้หมดเวลาเราสองคนลาไปก่อนครับผม
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ขึ้นรถเลย
สนับสนุนหลักโดย HILUX REVO ร่วมด้วย The อาร์สยาม Presented by HILUX REVO.